สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat เจ้าค่ะ วันนี้จะขอเล่าเรื่องงานศิลปะ ประเภทแรกที่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า วิจิตรศิลป์ งานประเภทวิจิตรศิลป์นี้เป็นศิลปะที่เน้นเรื่องความงดงามและความพึงพอใจเป็นหลัก เรื่องที่จะนำไปทำประโยชน์ใช้สอยอื่นๆน้อยมาก ท่านผู้รู้ทั้งหลายจึงพากันยกย่องว่า ผลงานศิลปะที่แสดงออกประเภทนี้เป็นศิลปะบริสุทธิ์ ว้าว ตรงนี้หนู Black Fat ขอย้ำคำท่านอีกครั้งนะจ๊ะว่า งานประเภทวิจิตรศิลป์นั้นเป็นศิลปะอันบริสุทธิ์ สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อหมู่มนุษย์โดยแน่แท้และจริงใจสุดๆ ขอกราบคารวะศิลปินแท้ทุกท่านเลยเจ้าค่ะ จบเรื่องวิจิตรศิลป์แค่นี้ก่อน ติดตามกันต่อนะเจ้าค่ะ ใน Black Fat One Minute ทาง blackfatTV นะเจ้าค่ะ